นี่ค่ะ อ่อมน้องงัว อุ้ย สีสันน่ากินอ่ะ อุ้ย ดู ยังไม่ได้ใส่ผักนั้นค่ะเนี่ย
เดี๋ยวมันนี่อยู่ เดี๋ยวมันจะมา มัน
นัวๆ ไหม
ให้เครื่องยังน้อยก่อน ใส่
น่ากินอ่ะ แซ่บใช่ปะ อ่อมน้องงัว โอ้โห ดูดูดู กำลังเดือด ยังไม่ใส่ผักนะคะเนี่ย สูตรเตาถ่านค่ะ
อร่อยเลิศ ใส่น้ำ
แซ่บ โอ้โห เดี๋ยวผักใส่ที่ไหน อ่อมน้องงัว
ใส่ผักไปบ้างก่อน
ใส่ผักไปบ้างนิดนึง อ่ะ ใส่เข้าไป อุ้ย น่ากิน น่ากิน
แซ่บ แซ่บที่สุด
ซูมก่อน โอ้โห ดูดู ชิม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 
โดยกุ๊กกิ๊ก
โดยกุ๊กบ้านๆ อ่ะ ชิมดิ อ๋อ แซ่บ สุดยอดใช่ปะ ผักยังไม่หมดนะคะ ผักอยู่นี่ นี่ผัก
ผักหมดจังเลย เอาลุงมาซิมอ่อม
ดูเดือด หอมมากเลยอะ หอมมากเลยค่ะ อ่อมน้องงัว ทำโดยน้องสาว ใส่ข้าวคั่วที่หลังใช่ปะ
เอาลุงมาซอยกันซิมสิ กูคำพัน
วะ ยังมันกินมาใส่